สวัสดีครับ สวัสดี Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี Fc อีลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี Fc ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ มื้อนี้มือกล้องสาวน้ำยืนนะครับ มาที่บ้านทับไทยนะครับตำบลสนมอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์นะครับก็เกือบ สองร้อย โลเนาะจากอุบลเฮานะครับ เดินทางมาฮอดตั้งแต่ช่วงห้าโมงแลงกว่าๆนะครับมื้อนี้เป็นงาน
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็ค
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับของ
one two
เออคุณสุรชัย
สอบหนึ่งสองสามสี่
สอนดีนะครับหรือคุณโกมินนะครับนี่นะครับ
พร้อมนะคะ
ตอนนี้กำลังจะเป็นพิธีเปิดนะครับ เป็นที่พิธีเปิดนะครับ แต่ว่าเอ่อผมเข้าไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในในบ้านนะครับเพิ่นบอกว่าเป็น Fc อีลาอุ๋งอิ๋งเบิดหมู่บ้านนะครับบ้านทับไทยเป็น Fc อีลาเบิดหมู่บ้าน อันนั่งอัพคลิปอยู่เมื่อกี้นะครับแล้วคนได้ยินเสียงอีลา check sound นี่ อาบน้ำสองขันฟ้าวแต่งตัวมากกันนี่พี่น้อง มันแม่นปานนันอีหลีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> สวัสดี
ค่ะ เด็กที่เท้า
ฮะโอ้
ให้สุขสันต์
มึงจะไปฟอกไตอยู่
มีความรัก
จ้าแม่หยังแม่หยัง
คอย
แม่
สวัสดีครับ
เป็นสัมพันธ์
งาแม่สง่า
แม่สง่าอยู่บ้านไหนนี่
อยู่บ้านบ้านบอนบ้านน้องบอน
สุขสันต์ พร้อมด้วยปรีชาไทย
โอ้บ่แม่นบ้านทับไทย
จ้า
บ้านหลังใหม่ อุ่นไอรักที่พักผ่อน
คือฮู้ข่าวว่าอีหลาสิมา
จ้า
ยามหลับนอนไร้ทุกข์สุขเกษม
ข้าว มื้ออื่นก็ไปฟอกไตก็ไม่ต้องย่านใต้มาเบิ่งก่อน
โอ
สุรชัยเจ้ริญวัย
มื้ออื่นสิไปฟอกไตก็ยังต้องมาเบิ่งอีหลาก่อนมาเอากำลังใจก่อนเนาะ
ใจอิ่มเอม เพราะเติมเต็มด้วยความรัก
จ้าให้กำลังใจเขา
เบิ่งประจำอยู่บ่แม่
ประจักษ์นาน
นะ
เบิ่งประจำอยู่บ่เบิ่งคลิปประจำบ่
ให้เจริญด้วย
เบิ่งที่ประจำ
โอ้เบิ่งคลิปประจำเลยโอ้เป็น
ทรัพย์ที่นับเนื่อง
เบิ่งบ่ได้หลับได้
Fc
คนทั้งเมือง
นอน
เบิ่งบ่ได้รับได้นอน
สรรเสริญเชิญกล่าวขาน
ย้อนเป็นโรคไตบ่จักก็เลยได้
ด้วยไหม
ได้
นี่เด้นี่ไปฟอกไตนี่นี่
ก้าวเทียน มาแสนนาน
โอ้ฟอกเข้าเข้าแขนเนาะแม่เนาะเอ้า
จึงสำราญพบความสุข
นี่ มื้ออื่น
ทุกทิวา
สิไปฟอกไตเด้พี่น้องก็ยังต้องมาเอากำลังใจจากอีหลาซะก่อน ปกติก็เบิ่งจากคลิปเนาะแม่เนาะ
จ้ะเบิ่งคลิปอยากเห็นตัวจริงเขา
โอ้จ้ะเอาเอาเป็นหยังก็ให้หาย
เรียนท่านสรศาสตร์ศรีเพ็ง
ให้ หายไวๆเนาะแม่เนาะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
จ้ะนี่ อันนั้นมานำกันบ่นะครับ
และท่านกำไลศรีเพ็ง
มานำกัน
มานำกัน
รองนายกเหล่า
โอ้คุณพ่อ
เพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นอยากเบิ่งก็เลย
กาชาดจังหวัดสุรินทร์ ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง
พาเพิ่นมา เพื่อเพิ่นตายไปเพิ่นสิ
นี่ละ
เรียนท่านฉลาด
บ่ได้เห็นหน้า
ความสุขพ่อความสุขเฮา
สายโยธา ผู้อำนวยการ
เออความสุข
เนาะ
สำนักงานเขตพื้นที่การ
ครับ
ได้เห็นได้เป็นความสุขมันก็มีกำลังใจตัวล่ะเนาะ
ศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง
ใช่ครับเห็น
และท่านคุณนาย
ครับ
แต่ยูทูบเบอร์
นี่
กนิกาสายโยธา
เพิ่น
ครับ
ถ่ายให้เบิ่ง
อืมเป็น
ท่าน
นี่ก็เลย
ในช่อง
ประยงเหล่า
อยากให้เพิ่นเบิ่ง
YouTube นะครับนี่
ลักษณ์จันยาผู้อำนวยการสำนักงาน
ของจริงของแท้
จ้านี่
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง
อันนี้ก็ Fc คือกันนะนี่ อัน
และท่านคุณนายกนิกาเหล่าลักษณ์จันยา
สวัสดีครับลูก เว้ย มันกำลังเปิดงานพอดี
ท่านทวีสิทธิ์มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามและท่านคุณนายวันเพ็ญมั่นจิตที่เคารพอย่างสูงครับ
พอดี เมื่อกี้นะครับ
ค่ะท่านกิติสัตย์ซื่อนายอำเภอศรีขอรภูมิ ท่านว่าที่ร้อยโทสกุลแสนมั่นนายอำเภอสนม พันตำรวจเอกอัครพลรัศมีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรสนม ท่านพงศักดิ์เจริญพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสนม ท่านสุรินทร์ตรองจิต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนโก และท่านสุรชัยอวยเจริญ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสนมค่ะ
ตลอดจนท่านผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองท่านผู้นำชุมชนนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านรวมไปถึงญาติพี่น้องนะครับญาติสนิทมิตรสหายทั้งฝั่งสนมนะครับฝั่งรัตนบุรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับผมและก็รวมไปถึงนะครับครอบครัวของเจ้าของบ้านวันนี้คุณพ่อสุรพลสอนดีคุณแม่วิภาวีเปล้ากระโทกครับและเจ้าของบ้านของเราครับ
ผ่านไหม โอเคเนาะ
ค่ะ
เสียโกมินท่านสุรชัยสอนดีที่รักและเคารพอย่างสูงครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางวาสนาเกศโสระ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาอุดมค่ะ
กับผมอะตอมชวนันท์ พัสสัมพอพลจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองครับ
ค่ะ และวันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพนะคะ อย่างสูงยิ่งเลยที่ทำหน้าที่ในการนำหน้าที่ที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
ณ สถานที่ที่เจริญงดงามยิ่งนะคะ เนื่องในพิธีฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะ ของบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเราทุกท่านณตรงนี้ นั่นก็คือเสี่ยโกมินนะคะ หรือ คุณสุรชัยสอนดีนะคะ
ครับ
ณ ผืนแผ่นดินทองผืนนี้ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บ้านทับไทย หมู่ที่สิบ ตำบลสนม อำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับผมและทุกคนคงจะเห็นเหมือนกันกับผมนะครับว่าค่ำคืนนี้นะครับณบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่แห่งนี้นะครับเป็นบ้านที่มีความสวยงามตั้งแต่เราเดินเข้ามาที่รั้วประตูบ้านถึงแม้ว่าวันนี้ลานจอดรถอาจจะคับแคบไปสักเล็กน้อย
ค่ะวันนี้คับคั่งด้วย
แต่เนืองแน่นด้วยพลังใจพลังกายที่จะมอบให้กับเจ้าของบ้านในวันนี้นะครับผมซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าเสี่ยโกมินของเราเป็นบุคคลที่มีความสำคัญนะครับในหลายๆองค์กรเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทำให้ทุกท่านนะครับหลายๆองค์กรพี่น้องทุกท่านที่เคารพยิ่งนะครับได้มารวมตัวกันณบ้านเลขที่หนึ่งสามสี่แห่งนี้ครับผมซึ่งวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนแปดวันมหามงคลไปที่ไหนวันนี้ก็จะเจองานมงคลตลอดเลยนะครับผม
แรงใจ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เป็นเรียกว่าวันอุดมฤกษ์นะคะ เป็นวันที่มีความมงคลเป็นอย่างยิ่งเช่นเช่นเดียวกับค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับและเมื่อเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับและก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้านนะครับรวมไปถึงญาติสนิททุกท่านที่มาร่วมบุญร่วมกุศลณบ้านเลขที่แห่งนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับจากท่านประธานในพิธี
ค่ะ
ท่านสรศาสตร์ศรีเพ็งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับและคุณนายท่านกำไลศรีเพ็งนะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์พร้อมทั้งท่านเจ้านายทั้งสามเขตนะครับผมเป็นงานแรกเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่วันนี้มีผู้นำการศึกษาในจังหวัดสุรินทร์นะครับมารวมตัวกันที่นี่ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านหน่อยครับ
ค่ะและน้องอะตอมคะและยังไม่พอเท่านั้นนะคะด้านฝ่ายการปกครองวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากสูงยิ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
จากท่านนายอำเภอนะคะท่านนายอำเภอสนมนะคะแล้วก็ท่านนายอำเภอศรีขอรภูมิท่านกิติสัตย์ซื่อก็อยู่ณตรงนี้กับพวกเราด้วยขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
ครับผม บรรยากาศในวันนี้นะครับเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นนะครับและก็อยากให้บรรยากาศในวันนี้เป็นไปอย่างพี่น้องกันเองนะครับด้วยบรรยากาศ
สนุกสนาน
ของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งประดับประดาไปด้วยแสงสีเสียงนะครับพร้อมทั้งวันนี้ครับทุกท่านนอกจากเรายังมีแขกผู้มีเกียรติที่รักและเคารพในจังหวัดนะครับมาร่วมงานอย่างคับคั่งแล้วนะครับเจ้าภาพก็ยังไม่น้อยหน้าครับได้จัดมินิคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะวันนี้ต้องบอกว่าด้านหลังเวทีนะคะที่พิธีกรทั้งสองยืนอยู่นี้จะบอกว่าวันนี้พี่น้องจะไม่อยากลุกไปไหนเลยนะคะมาทุกสายทุกสายของความบันเทิงต้องขอเสียงปรบมือให้กับเสี่ยโกมินของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ใช่ครับ วันนี้
วันนี้จัดเต็มมาก
จัดเต็มมากแต่ท่านบอกว่าเล็กๆครับเป็นงานเล็กๆใสๆนะฮะ
ค่ะ
นำทีมโดยพระเอกใหญ่ของเราครับบอสโจครับนำทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนักร้องสาวในดวงใจของเราวันนี้มาร่วมพร้อมทั้งมีทีมงานระดับความบันเทิงต่างๆด้วยครับจากวงหันษาพาเพลินครับแล้วก็ยังมีหนุ่มหนุมานนะครับเงาเสียงพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะครับมาร่วมต่อยอดในเรื่องของความบันเทิงด้วยครับ
และวันนี้ทีมงานสามารถกรุ๊ปนะคะจากศรีขอรภูมิวันนี้มาเป็นทีมงานที่จะมาจัดเซตความบันเทิงให้กับพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ครับยิ่งพูดเรายิ่งขนลุกไปเรื่อยเลยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่พิธีการสำคัญนะครับเราทั้งสองคนขออนุญาตทุกท่านนำพาเยี่ยมชมบ้านนะครับท่านใดยังไม่ขึ้นไปตอนนี้ครับท่านผอ.จ๋าครับเราเริ่มต้นบ้านหลังนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาในรูปแบบของทรงไทยประยุกต์ครับมีจำนวนสองชั้นด้วยกันนะครับมีหลากหลายห้องไม่ว่าจะเป็นห้องนอนนะครับห้องที่ใช้สอยในชีวิตประจำวันของเจ้าของบ้านนะครับโดยมีความโดดเด่นนะครับทุกท่านสังเกตที่บ้านนะครับมีความโดดเด่นด้วยด้านบันไดหน้าบ้านครับเป็นจุดเชื่อมระหว่างชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองของบ้านครับหน้าลานบันไดมีลานเล็กๆครับไว้ปาร์ตี้เล็กๆยามเย็นนะครับผมประดับประดาด้วยงานไม้งานกระจกที่โดดเด่นนะครับเหมาะสมกับเจ้าของบ้านเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเจ้าของบ้านนั้นเห็นว่าชอบปรุงอาหารหลังจากที่พวกเราติดตามในเพจ
เนาะ ชอบทำครัว
Facebook ของท่าน
ใช่ค่ะชอบประกอบอาหาร
อะไรนะฮะ งูสโหนน้ำอินดี้
ใช่ค่ะและเมนูประจำจำได้
นะครับ ประจำอะไรฮะ
เอฟ ซีคือไก่ใต้น้ำค่ะ
ไก่ใต้น้ำทุกท่านได้ทานหรือยังครับ
วันนี้มีไก่ใต้น้ำขึ้นโต๊ะจีนด้วยนะคะเป็นเมนูโปรด
ทานแล้วนะครับ นี่คือเหตุผลที่เราเลือกเมนูนี้เพราะว่าเป็นเมนูที่เจ้าของบ้านทำบ่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ